ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกที่ FC ทุกท่านอีกมื้อหนึ่งเด้อครับผม มื้อนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆ อีกคือเก่านะครับพี่น้อง มาพ้อกันมื้อนี้กับบรรยากาศช่วงเช้าๆ อีกคือเก่าครับผม พ้อกันมื้อนี้เอาบรรยากาศในฮั้วในสวนให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับพี่น้อง กับบรรยากาศที่ท้องฟ้ามืดครึ้มพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้นะครับผม ตื่นเช้ามา ท้องฟ้าอากาศก็ยังมืดมัวอยู่คือเก่าครับพี่น้อง หลังจากที่มื้อวานนี่ฝนตกหนักครับผม มื้อวานก็พาพี่พาน้องไปเบิ่งบ่อปูบ่อปลาครับผม มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องเข้ามาในสวนอีกคือเก่า เข้าไปเบิ่งสวนหลังบ้านครับพี่น้อง มื้อนี้ไปเบิ่งบักพริกบักเขือพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปเบิ่งครับผม จักเป็นจั่งใดแหน่ หลังจากที่ฝนตกมาใส่อย่างหนักครับผม ส่วนมากบักพริกมันก็จะล้มเด้ครับพี่น้อง เพิ่นหนักใบนะครับผม ธรรมดาก็ถืกฟ้าถืกฝนครับพี่น้อง ส่วนใหญ่เพิ่นจะล้มนะครับผม มื้อนี้จะเข้าไปเบิ่งสวนหลังบ้านครับพี่น้องผม ว่าเป็นจั่งใดแหน่ ไปเบิ่งบักพริกบักเขือครับผม ถ้าเป็นจั่งใดก็จะได้แก้ไขครับพี่น้อง ส่วนใหญ่จะเห็นส่วนใหญ่ก็จะล้มนะครับพี่น้องผม มื้อวานก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งนะครับผม ไปเบิ่งทางบ่อปลา แล้วก็ไปไฮ่ไปนาครับพี่น้อง มื้อนี้ตื่นเช้ามาก ก่อนจะออกไปทำธุระข้างนอกครับผม ก็จะพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งสวนหลังบ้านกันครับผม ไปกันครับพี่น้อง ไปหาเลาะเบิ่งสวนหลังบ้าน ไปเบิ่งบักพริกบักเขือกันครับผม ว่าเป็นจั่งใดแหน่นะครับผม ก็จะได้หาทางแก้ไขอีกมื้อหนึ่งก่อนจะไปทำธุระข้างนอกครับผม ไปกันครับพี่น้องผม ไปเบิ่งสวนหลังบ้านกันครับ เข้ามาเบิ่งสวนหลังบ้านกันครับพี่น้อง บัดนี้ หลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อวานนี่ ฝนผ่านไปครับผม ช่วงเช้าๆ ก็ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่ครับพี่น้องผม แต่ก็มีแดดออกมาจางๆ ครับพี่น้อง เพิ่นจะผ่านไปหรือยังก็บ่ทราบนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งสวนหลังบ้านกันครับพี่น้องผม ไปเบิ่งบักพริกบักเขือว่าเป็นจั่งใดแหน่นะครับผม เบิ่งบรรยากาศ สวนหลังบ้านพี่น้องก็เบิ่งบักฮุ่งก็เริ่มซื่นขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่ โอ้ ช่วงแล้งๆ ครับผม ว่าเพิ่นสิบ่ยัง พอถืกฟ้าถืกฝนก็เริ่มสดชื่นขึ้นมาครับผม เบิ่งบักเขียบเบิ่งน้อยหน่าก็เริ่มลูกใหญ่แล้วครับพี่น้องนี่ ติดหน่วยก็เริ่มใหญ่ละ เดี๋ยวไปเบิ่งสวนหลังบ้านกันครับพี่น้องผม ไปเบิ่งสวนบักพริกบักเขือว่าเป็นจั่งใดแหน่ สิได้หาทางแก้ไขครับผม ว่าเพิ่นล้มเพิ่นหรือเป็นจั่งใดแหน่ครับผม โอ้ย หญ้าก็หลายพี่น้องเอ้ย หญ้าก็ขึ้นเต็มเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เข้ามาสวนหลังบ้านบัดนี้ มาดูพริกดูมะเขือกันครับผม โอ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้อง นี่เพิ่นจะเป็นจั่งซี้ครับพี่น้องผม ล้มเลย โอ้ย สิได้หาไม้มาเฮ็ดหลักปักไว้เด้นี่ นี่เพิ่นหนักใบครับพี่น้องผม โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง บ่ได้ค้ำไว้ บ่ได้สักหลักไว้ จะเป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้อง พริกบักเขือ บักเขือบ่เท่าใดครับพี่น้อง แต่พริกนี่ โอ้ย เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 ไปทางพุ้น นี่พริกอันนี้ก็กำลังออกหน่วยเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย เพิ่นสิโค่นสิล้มเลยครับพี่น้อง ไปเบิ่งทางพุ้น เขาทางนี้เข้ายากนะครับผม โอ้ย หญ้าก็หลายพี่น้องเอ้ย มื้อวานก็บ่ได้เฮ็ด ออกไปไฮ่ไปนา น้ำท่วมนามื้อวานนี่ก็ได้ เบิ่งแหน่บักเขือก็ล้ม โอ้ย พี่น้องเบิ่งติล่ะ นี่แหละครับพี่น้อง มันจะเป็นจั่งซี้นะครับ โอ้ย ต้องหาไม้หาหยังมาปักหลักไว้เด้อครับผมนี่ ถ้าว่าซั่นล้มเสียหายเบิดครับผม นี่จั่งซี้ผมปักหลักไว้ก็บ่ล้มนะครับผมเนี่ย ไม้มาปักหลัก นี่ยังบักเขือ โอ้ย พริกล้มเบิดพี่น้องเอ้ย บักเขือบางต้นก็ล้มนะครับผม กำลังติดหน่วยซ้ำ โอ้ย พริกก็ได้มึงเนี่ย เขือล้มเบิดเลย โอ้ย ต้องหาหลักมาปักแล้วครับพี่น้อง เนี่ย มึงติล่ะ โอ้ย มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ล้มเสียหายเบิดตลอด มึงติล่ะพริกผม ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย มึงติล่ะ โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย กล้องก็จะวูบวาบวูบวาบเนี่ย เพราะว่าถือกล้องไปนำนะครับผม เฮ็ดไปนำ สิมาแก้ไขใหม่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวหาไม้มาปักหลักให้เพิ่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย ทางพุ้นก็เริ่มเป็นหน่วยแล้ว อันนั้นผมปักหลักไว้บ่เท่าใดดอกนั่น ก็ยังพออยู่ได้อยู่ ที่ขนาดปักหลักไว้ก็ยังสิแทบจะบ่อยู่ครับพี่น้อง พุ้นต้นพุ้นจะล้มอีกแล้ว ปลูกใส่กระสอบปุ๋ยไว้ ใส่คุถังไว้ครับผม เบิ่งบักเขือผม โอ้ย ล้มนะ กำลังเป็นหน่วยนะครับ อันนี้ใบยี่หร่าจะล้มคือกัน เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ย ฝนตกมาก็เฉอะแฉะนะครับพี่น้อง เบิ่งแน่ พริกผมล้มเบิดล่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เพิ่นแห้งๆ จักหน่อยสิได้มาเอาหญ้าออกครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ย หญ้าก็ขึ้นเพราะหญ้า เบิ่งโหระพาก็กำลังงาม โอ้ย มื้อนี้มาเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนหลังบ้านครับพี่น้องผม กะเพราโหระพาก็กำลังติด ถ้าพุ่นก็เป็นใบยี่หร่า นี่ถ้าเฮาปักหลักไว้จั่งซี้ก็จะบ่ล้มนะครับพี่น้อง เบิ่งมะเขือก็มีหน่วยพอได้กินอยู่เด่น แต่ก็บ่หลายครับพี่น้อง ก็พอได้กินล่ะ ได้กินทำกับข้าวไปมื้อๆ นะครับผม ก็ยังดีนะครับผม บ่ได้ไปซื้อไปหาเพิ่น เฮาปลูกไว้หลังบ้าน พอได้อยู่ได้กินครับผม กะเพราโหระพา หรือว่าอิหยังต่างๆ ครับพี่น้อง อาหารประจำวันนะครับผม ปลูกไว้ในฮั้วในสวน โอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้มาแก้ไขอยู่ครับผม มื้อนี้ครับบ่ได้ไปไส ทางนาก็น้ำท่วมอาจจะลดแล้วครับผม เพราะว่าฝนเพิ่นก็จะเริ่มผ่าน เบิ่งแสงแดดออกมาแล้ว ถ้าเพิ่นก็แสงแดด เริ่มมีแสงแดดแล้วครับผม แต่ก็บ่แน่ครับพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าติล่ะ ท้องฟ้ายังเป็นยางอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนสิมาอีกบ่จักบุ บัดเพิ่นสิมาก็มาเป็นช่วงๆ เลยครับพี่น้อง สิมาก็จากมาเลยนะครับผม แต่ก็ผ่านไปนะครับผม แต่ก็บ่แน่ดอก เดี๋ยวบัดแจ้งบัดครึ้มอยู่ครับผม เบิ่งทางพุ้น เบิ่งท้องฟ้าอากาศมื้อนี้ พุ้นนะ ยังมืดมัวอยู่ เบิ่งทางพุ้น เบิ่งบรรยากาศในสวนนี่คือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ก่อนจะออกไปเฮ็ดงานข้างนอกครับผม เดี๋ยวก็สิไปหาไม้ครับพี่น้อง บาดหาไม้มาปักหลักให้เพิ่น เอาไว้มันก็จะเสียหายเลยครับพี่น้องนี่ เพราะว่าดินมันถืกฝนใหม่ครับพี่น้อง ดินบ่ทันอยู่โตนะครับผม ดินก็จะล่มนะครับ ก็จะล่มแบบนี้นะครับพี่น้อง กำลังติดหน่วยพอดีนี่เบิ่งเนี่ย กำลังติดหน่วยติดหยังนี่ พอได้เก็บกินพี่น้องเอ้ย ดีกว่าไปซื้อเพิ่นนะครับผม ถึงสิบ่หลายก็พอได้เก็บกินก็ยังดีนะครับผม ประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปแต่ละมื้อนะครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ฝนตกใหม่นะครับผม ถ้าตกเรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็จะบ่เป็นหยังแล้วนะครับผม ต้นไม้สิ่งของที่เราปลูกไว้ ถ้าถืกฝนใหม่ก็จะล้มจั่งซี้นะครับผม เบิ่งเนี่ย เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ โอ้ ท้องฟ้าอากาศกับบรรยากาศก็ดีๆ เลยครับพี่น้อง ช่วงเช้าๆ นะครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องย่างเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนคือเก่าแล้วครับผม ตื่นเช้ามายามมื้อเช้ายามมื้อแลง คนเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนก็เอาบรรยากาศในฮั้วในสวนนะครับผม ให้พี่ให้น้องเบิ่ง เลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน เบิ่งสิ่งของ เบิ่งความเจริญเติบโตของเพิ่นแต่ละมื้อแต่ละเว็นครับผม ดูน้อยหน่าครับผม เริ่มลูกโตแล้วครับพี่น้อง เริ่มใหญ่แล้วพุ้นนะ นี่ครับ เป็นอันเขียบหนังนะครับพี่น้อง น้อยหน่าหนังนะครับผม พันธุ์หนังเลยเนี่ยครับผม สวนหลังบ้านคือเก่าแล้วครับพี่น้องผมมื้อนี้ เวียนไปเวียนมานี่ล่ะ เดี๋ยวก็ไปข้างล่าง เดี๋ยวก็ขึ้นมาบนเบิ่งเนี่ยพี่น้อง มืดมาอีกแล้ว โอ้ย ตกอีกว่าจักว่าฝนก็ได้ อ่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องย่างเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนคือเก่าครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับผม ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมานะครับผม ที่รับชมคลิปให้ มื้อนี้ก็ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขอีกมื้อหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปต่อไป ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้โชคดีสุขุสุขคนครับผม สวัสดีครับ